10 อาหารอันตรายเสี่ยงไตวายในร้านสะดวกซื้อ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆครับ นั่นคือ 10 อันดับอาหารโคตรอันตราย เสี่ยงไตวายในร้านสะดวกซื้อนะครับ โอเคนะครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ โอเคครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 10 อันดับอาหารโคตรอันตรายเสี่ยงไตวายสุดๆในร้านสะดวกซื้อ โอเคครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า 10 อันดับนี้นะครับน่ากลัวทั้ง 10 อันดับนะครับ คือไม่ได้ไล่ว่าอะไรน่ากลัวที่สุดนะ แต่ว่า มันน่ากลัวจริงๆนะครับทั้ง 10 อันนะครับโอเค อันดับแรกครับนั่นก็คือน้ำสลัดสำเร็จรูปนะครับน้ำสลัดสำเร็จรูปนะครับมักจะนะครับมีสารต่างๆนะครับที่ต้องทำให้เขามีอายุยืนยาวเนาะพวกนี้ก็ทำให้ไตของเราอ่ะมักจะมีปัญหาได้ โดยเฉพาะนะครับพวกที่เป็นแบบเป็นครีมข้นๆเนี่ยนะครับพวกนี้จะมีทั้งไขมันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มักจะมีโซเดียมที่สูงกว่าสลัดน้ำใสหรือว่าพวก extra virgin olive oil นะครับเพราะนั้นแล้วก็แนะนำว่าถ้าเป็นน้ำสลัดเป็นโฮมเมดได้ก็ดี แล้ววิธีการทานก็คือใช้จิ้มอย่าราดนะครับ อันที่2ครับคือซอสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนะครับ พวกนี้น้ำตาลสูงมากๆนะครับ แล้วก็พวก กระบวนการการทำเนี่ยเขาต้องใส่สารต่างๆ การคงตัวเอย processed food เอยอะไรเอยนะครับ ผงชูรสเอยนะครับ โซเดียมเอยก็จะทำให้ไตของเราเสื่อมได้ง่าย เราเสี่ยงเบาหวานความดันไขมันได้ง่าย ก็สุดท้ายมันก็ไปจบที่ไตเสื่อม ไตเสื่อมเสร็จแล้วก็ไตวาย ไตวายเสร็จแล้วก็ฟอกไต เพราะนั้นก็ระมัดระวังนะ ลูกๆหลานๆของเราที่กินซอสเยอะๆมันก็ มักจะอ้วนง่าย แล้วอ้วนเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอ้วนสวยไม่สวยมันคนละเรื่องครับ แต่คนที่อ้วนหรือน้ำหนักมากอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่นะครับจะเป็นโรคต่างๆตามมาต่างหากล่ะนะครับ ต่อมาครับอันดับที่ 8 คือ processed cheese ถ้าเป็นชีสแท้ผมแนะนำว่าท่านทานได้พอประมาณไม่ใช่ทานเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็น processed cheese เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำ processed cheese คืออะไร คือชีสส่วนใหญ่คือชีสที่มันใส่ในฟาสต์ฟู้ดต่างๆอ่ะหรือชีสที่ใส่ในแฮมเบอร์เกอร์ที่มันเป็นแผ่นๆน่ะ 80-90% เนี่ยที่มีหน้าตาแบบนี้มักจะเป็น processed cheese ก็แนะนำให้กระโดดข้ามไปเพราะว่า processed cheese น่ะมันมักจะต้องใส่สารต่างๆนะครับเพื่อมันตามชื่อ process ผ่านกระบวนการน่ะมันก็กระบวนการอะไรบ้างเราก็ไม่รู้อ่ะมันก็สารก็เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรารักไตของเราอ่ะเราก็พยายามทานให้น้อยหน่อย คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ทานแล้วกัน ไม่ได้ถึงกับห้ามทานนะครับ ต่อมาครับ อันดับที่ 7 ก็คือพวกน้ำหวานน้ำอัดลม หรือว่าน้ำ zero sugar ทั้งหลายที่ใส่สารทดแทนความหวาน คือพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือสารทดแทนความหวานเนี่ยก็มักจะกระตุ้นอินซูลินของเราทำให้เราเนี่ยดื้ออินซูลินเสี่ยงเบาหวาน แล้วเบาหวานเนี่ยเป็นต้นตอของการเกิดโรคไตไตเสื่อมนั่นเองนะครับ มาต่อกันครับ อันดับที่ 6 ของเรานะครับ อันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 6 ของเรานั่นก็คือโปรตีนบาร์ครับ โปรตีนบาร์เนี่ยบอกเลยนะครับว่า โปรตีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรตีนสังเคราะห์เป็นโปรตีนที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติไม่แนะนำแล้วก็มีแคลอรี่ที่สูงจนแบบท่านจะตกใจบางทีบาร์เล็กๆอันนึงอะแคลอรี่แบบ100 200 แคลอรี่300แคลอรี่ท่านกินไม่อิ่มเลยนะครับแล้วน้ำตาลท่านพุ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังส่วนโปรตีนผงโปรตีนชงผมไม่แนะนำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่ได้แบบว่าขาดสารอาหารมากๆหรือว่าทานอาหารไม่ได้เลยอะแนะนำโปรตีนธรรมชาติก่อนก็แล้วกันนะครับมาต่อกันครับอันดับที่ 5 ครับนั่นคือ processed meat ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกแฮมหรือเบคอนนะครับพวกนี้นะครับมีทั้งไนไตรท์มีทั้งเรื่องของน้ำตาลแฝงนะครับมีทั้งเรื่องของโซเดียมที่สูงไตเราก็เสื่อมได้ง่ายนะอันดับที่ 4 ของเรา salty snack นะครับนั่นก็คือพวกขนมหวานที่กรุบกรอบแล้วก็มีรสเค็มหวานมันบางทีก็หวานบ้างนะครับพวก potato chips นะครับมันฝรั่งอบกรอบทั้งหลายหรือว่าเป็นพวกป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลโรยเกลือมันอร่อยมันฟินนะแต่พวกนี้นะฮะกินบ่อยๆไตเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ happy เท่าไหร่นะครับมาต่อกันครับ top 3 ของเราครับอันที่ 3 ครับนั่นก็คือ frozen breakfast sandwich ครับคืออะไรก็ตามที่มันเป็นหีบเป็นห่อเป็นแซนด์วิชที่อยู่ในห่อนะครับที่ท่านหรือครัวซองที่อยู่ในห่อพวกนี้เราก็มักจะเจอในร้านสะดวกซื้อใช่ไหมเราก็ฉีกปุ๊บเราไปอุ่นคือพวกนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างไง หนึ่งก็คือขนมปังหรือว่าครัวซองนะครับซึ่งเป็น แป้งที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะฮะยังมีเนื้อสัตว์ที่เป็น process เช่นพวกแบบฮอทดอกแฮมเบคอนยังมีอะไรอีกชีสที่เป็น process เนาะแล้วยังมีอะไรอีกซอสที่เป็น process เนาะมันก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะนานๆทานทีไม่ว่ากันนะฮะทานทุกวันเนี่ยมีปัญหาแน่นอนมาตอนอันดับที่2ครับอันดับที่2เขาเรียก frozen meal ครับก็คืออาหารกล่องที่แช่แข็งเลยนะครับอาหารกล่องเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะบางอย่างคือก็เป็นอาหารที่แบบเหมือนเพิ่งทำสดๆอ่ะเช่นมีข้าวแล้วมีกับข้าวนะครับแล้วก็มีไข่อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ยังพอทานได้แต่ถ้ามันเป็นแบบแช่แข็งอยู่ในช่อง freeze เลยอ่ะที่เราต้องเอาออกมาแล้วอุ่นไมโครเวฟ3นาที4นาที5นาทีพวกนี้เขาต้องใส่สารต่างๆเพื่อให้มันคง shelf life หรือว่ามีอายุที่ยืนยาวที่เราสามารถที่จะทานได้นานนะฮะ อายุอาหารน่ะนานแต่อายุเราอาจจะไม่นานเท่าไหร่เพราะนั้นก็ต้องนานๆทานทีแล้วกันคือเมืองนอกเนี่ยผมเข้าใจนะบางทีมันหาอาหารทานยากอะแต่เมืองไทยอะ หน้าร้านสะดวกซื้อมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านกับข้าวเต็มไปหมดอะผมว่ามันก็ไม่ได้ลำบากขนาดมั้งบางคนอยู่คอนโด จะขี้เกียจเดินลงมากินเชียวเหรอขยับตัวหน่อยเฮ้อะนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะลองดูแล้วกันนะครับแล้วมาต่อกันที่อันดับที่1ครับที่จี๊ดสุดๆเด็ดสุดๆครับนั่นคือ Instant Noodle นั่นเองครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับไม่ว่าจะเป็นจากประเทศไหนก็ตามบะหมี่เกาหลีบะหมี่ญี่ปุ่นบะหมี่ไทยบะหมี่อะไรก็ตามอ่ะเพราะเขาคือแป้งแป้งและแป้งบวกผงชูรสโอเคไหมไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับร่างกายของเราจะอิ่มจากโปรตีนจากธรรมชาตินะฮะคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตแปรรูปพวกนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอิ่มนะครับแต่ว่าแคลอรี่สูงอ้วนง่ายเสี่ยงเป็นโรคง่ายนะครับแล้วก็ พวกผงชูรสเอยโซเดียมเอยสูงนะครับทำให้ไตของเรามีปัญหานะครับลดได้ลดเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจต้องกินเนาะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจต้องกินอาจสิ้นชีพได้เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ใช่ว่ากินไม่กี่ห่อแล้วจะเสียชีวิตอะไรไม่ใช่แต่ท่านกินไปเรื่อยๆอ่ะสุขภาพท่านแย่ลงท่านก็มีโอกาสที่จะแบบอายุยืนน้อยกว่าคนอื่นเขาอะนะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็ตัวใครตัวมันเนาะบอกได้อย่างเดียวนะโอเคลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ กินได้บ้างนะครับไม่ได้ห้ามกินหรอกนะครับเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าพวกนี้มันไม่ค่อยดีเอาไปปรับใช้กับชีวิตของท่านนะครับเราเริ่มต้นแบบง่ายๆชีวิตมักยากนะครับทำอะไรง่ายๆถ้าเราทำอะไรที่มันยากหน่อยดูแลสุขภาพยากหน่อยบั้นปลายชีวิตของเรามันจะง่ายมันจะมีความสุขนะครับเอาละ ไปก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย